สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูชีเน่กับน้าอู๋ช็อกโก้และป๊าป่านะคะช็อกโก้มาที่แม็กแวลูค่ะ ตอนนี้เรากำลังมาสำรวจมุมขนมเค้กกัน นี่คือมุมขนมเค้ก มีขนมเค้กหลากหลายเลยทีเดียวเห็นไหมคะ อันนี้คือเครปเค้กสายรุ้งนะคะ ขนมเค้กช็อกโกแลต ขนมเค้กฝอยทอง เห็นไหม น่ากินมากเลย นี่คือเค้กแบบว่าสมัยเด็กๆเนาะตอนเด็กๆน่ะ ที่เรากินกันเค้กวันเกิดเล็กๆ แบบเป็นมินิมินิเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ ขนมเค้กมากมายเลย ที่สำคัญมีขนมเค้กตัวการ์ตูนด้วยนะ ให้คุณน้องๆหนูๆได้ด้วย แล้วก็ยังมีคัพเค้กอีกต่างหาก ถ้าสนใจนะคะที่แม็กแวลูนะ มีขนมเค้กน่ารักน่ารักน่าทานเยอะแยะเลย อย่าลืมนะคะ